งานจี้2สลึงแบบสวยๆน่าซื้อไปชมแบบกันเลยจ้า แบบนี้ก็จะเป็นจี้ท้าวเวสสุวรรณมีแบบกลมแล้วก็แบบรีนะคะ ด้านหลังก็จะเขียนเป็นท้าวเวสสุวรรณแบบนี้เลยนะคะ ทั้ง2แบบเลย หลวงปู่ทวดนะคะกับร5นะคะ ที่เป็นทรงกลมขอบนะคะ ก็จะเป็นฉลุลายนะจ๊ะตอกลายก็มีนะคะ อันนี้เนี่ยจะมีตะขออยู่ด้านหลังของจี้เลยนะคะ สามารถคล้องเข้ากับตัวสร้อยได้เลย ไม่ต้องแกะตะขอจากตัวสร้อยนะคะ เป็นหัวใจพิกุลลงยากับไม่ลงยานะคะ มีตะขอไว้ติดกับสร้อยเนี่ยด้านหลังของจี้เลยนะคะ ทั้งสองแบบเลยจ้า ดอกไม้นะคะ ล้อมพลอยสวยๆแบบนี้เลยประดับพลอยนะคะ ตัวงานพลอยหรืองานเพชรที่ประดับเนี่ยก็จะเป็นตัวงานเพชร CZ นะคะ หรือเพชรสังเคราะห์ค่ะ หัวใจนะคะมีหลายแบบเลยก็จะเป็นตัวงานขัดทรายนะคะ จิกลายอย่างละครึ่งแล้วก็มีเป็นจิกลาย แล้วก็มีเป็นขัดทรายล้วนเลยก็มีนะคะ หัวใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะตกแต่งดอกไม้นะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเลเซอร์รูปมังกรนะคะเป็นน้ององุ่นนะคะ เป็นงานจี้2สลึงน่ารักมากๆเลย มีใบมีผลนะคะ รุ่นนี้ขายดีนะคะ ตอนนี้น้ำหนัก2สลึงนะคะ เหลืออยู่1ชิ้นแล้วนะจ๊ะ จี้ถุงทองนะคะ จี้น้ำเต้าแล้วก็จี้เต่านะคะ ความหมายดีๆ ซื้อใส่สร้อยข้อมือก็ได้ หรือว่าใส่กับสร้อยคอก็ได้จ้า หาความหมายดีๆนะคะ แนะนำ2แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นจี้กังหันนะคะ กับจี้ลูกคิดนะคะ แบบนี้ก็ความหมายดีเหมือนกันนะคะ จี้กระเป๋าลงยานะคะ น่ารักมากๆเลย มีหูหิ้วด้วยนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นจี้เล็กๆ น่ารักน่ารักเนาะ สามารถใส่กับสร้อยคอสั้นๆสวยนะ งานกระพรวนนะคะ มี2แบบจะมีแบบขัดทรายครึ่ง แล้วก็ขัดเงาครึ่ง แล้วก็มีเป็นขัดเงาล้วนเลยค่ะ ทองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นจี้ดาวนะคะ2แบบนี้นะคะ แบบสุดท้ายแล้วนะ ใครชอบแบบไหนก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ มีบริการจัดส่งฟรีค่ะ